สวัสดีครับ
ค่ะ
มาดูกันนะคะสำหรับหุ้นที่มีประเด็นในส่วนของ mai ไปที่ตัวแรกกันเลยค่ะ บี ไอเอส
ตัวแรก BIS ค่ะ
ค่ะ
ครับ ตัว BIS นะครับ ผมขอขยายไปอ่าผมขอ share screen แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค กราฟขึ้นแล้วนะครับ
โอเคค่ะ
นี่กราฟขึ้นกราฟขึ้นหน้าจอหรือยังครับ
ขึ้นแล้วค่ะ
โอเคสำหรับตัว BIS นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็แอบไปทำการบ้านมานิดนึงนะฮะ ก็สำหรับตัวนี้เนี่ยผลประกอบการที่ออกมาเนี่ยถือว่าดูดีด้วยนะครับสำหรับไตรมาสที่สาม นะฮะก็ผลประกอบการออกมาก็เห็นภาพของการเติบโตนะฮะในช่วงของ
ค่ะ
เก้า เดือนเนี่ยเห็นภาพของการเติบโตเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับตัว BIS เนี่ยจริงๆแล้วในเชิงพื้นฐานของเขาเนี่ยถือว่าไม่ได้แย่ ถือว่าไม่ได้แย่นะครับ
อืม
มาดูในเชิงของ valuation กันบ้างนะครับ ผมขออนุญาตเปิดกราฟเป็นในเชิงของตัว พี อี ratio อันนี้ขอเป็น trailing พี อี นะครับ trailing พี
ค่ะ
อี นะครับ เพราะว่าอาจจะหาคน cover ตัวนี้ยากสักนิดหนึ่งนะฮะ จะเห็นว่า trailing พี อี ของเขาเนี่ย อันนี้เป็นกราฟเส้นสีเหลืองๆ นี่คือ trailing พี อี นะฮะ จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย พี อี เนี่ยน่าจะถูกที่สุดตั้งแต่เข้าตลาดมาแล้ว
อืม
นะครับ ถูกที่สุดตั้งแต่เข้าตลาดมาแล้วนะครับ โอเค แล้วกลับมาในภาพที่เป็นกราฟราคากันอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ confirm แล้วนะครับว่าในเชิงของราคาหุ้นเนี่ยค่อนข้างถูกนะค่อนข้างถูกนะครับ ค่อนข้างถูกละนะครับ แล้วก็พื้นฐานดูดี มาดูในเชิงกราฟเข้ามาประกอบกันบ้างนะครับ ตอนนี้เนี่ยในเชิงกราฟต้องบอกว่าถ้าเป็นภาพระยะสั้นเนี่ย ยังดูไม่ค่อยดี นะครับ ต้องยอมรับก่อนว่ายังดูไม่ค่อยดีนะฮะ อันดับแรกเลยเนี่ยผมขอย้อนไปสักนิดหนึ่งนะฮะ จะเห็นว่าเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันเนี่ยสีแดงนะครับเป็นแบบ เอส เอ็ม เอ สีฟ้าที่เป็นแบบ อี เอ็ม เอ นะฮะถูกกดมาตลอดทางเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าด้วยเหตุผลอะไรนะครับ หรือเป็นภาพของตลาด mai ที่ถูกกดกันทั้งตลาดนะครับสำหรับ mai นะฮะ ตอนนี้เนี่ยมีจังหวะของการดีดตัวขึ้นมาทะลุเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นการเก็งกำไรงบไตรมาสที่ สาม ที่มันออกมาแล้วดูดีนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ทานภาพรวมของตลาดไม่ไหวนะครับ ก็ถูกกดลงมากันอีกรอบหนึ่งนะฮะตอนนี้เนี่ยยังเกี่ยวๆอยู่สำหรับเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันแบบ เอส เอ็ม เอ นะครับ เส้นสีแดงตรงนี้แถวๆบริเวณสักสามบาทห้าสิบนะเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพ ระยะ สั้นๆที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นภาพที่ติดแนวต้านและถูกขายลงมานะฮะถ้าให้อธิบายกันนะครับติดแนวต้านและถูกขายลงมานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับตัว
อืม
BIS เนี่ยภาพระยะสั้นนะครับผมเชื่อว่ายังเป็นภาพที่ขอให้เขา sideway ออกข้างให้ได้ก่อนนะครับแถวๆตรงที่บริเวณสักสามบาทสี่สิบ
อืม
ไม่ควรมีการทำ new low ใหม่นะครับไม่ควรมีการทำ new low ใหม่ถึงจะค่อยเข้าไปซื้อ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเป็นภาพที่รอสักนิดหนึ่งนะครับอาจจะรอสักประมาณ สาม วันถึง ห้า วัน ให้เขาหยุดทำ new low นะครับคือไอ้ที่แรงขายที่เกิดขึ้นตอนที่ไม่ทะลุ สองร้อย วันเนี่ยนะครับหยุดก่อน นะฮะไม่ทำ new low สัก สาม วันถึง ห้า วันเนี่ยผมเชื่อว่าด้วยพื้นฐานของเขาถ้าไปได้ต่อสำหรับไตรมาสที่สี่นะฮะก็น่าจะมีภาพของการค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาได้เพราะว่าอย่างที่บอกไปก็คือตอนนี้เนี่ยถ้าไปดู พี อี ของเขาเนี่ยต่ำที่สุดตั้งแต่เข้าตลาดมาละนะครับแล้วก็ในเชิงของกราฟเองเนี่ยตอนนี้เนี่ยถือว่าใกล้ที่จะ bottom แล้วล่ะนะครับจุด low ที่เขาเคยทำเอาไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยไม่เคยหลุดสามบาทนะครับไม่เคยหลุดสามบาทนะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้ขอแค่ไม่ต่ำกว่าสามสามแปดนะครับเรา sideway ออกข้างสักประมาณ สามถึงห้า วันน่าจะสะสมพลังกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเสร็จแล้วพอสะสมพลังกันใหม่สำหรับตัว BIS นะฮะมาดูตรงนี้นะครับ ขีดเส้นลงมาเนี่ยจะเห็นว่าเป็นเส้นแนวโน้มที่เป็น trend line ขาลงนะฮะตรงนี้จะเป็นแนวต้านสำหรับเขาซึ่งบังเอิญนะฮะบังเอิญพอดีนะครับมันจะอยู่ใกล้ๆกับจุดกึ่งกลางของ Bollinger Band นะฮะรอบนี้นะฮะจะเห็นนะฮะแล้วก็เป็น กลุ่มเส้นค่าเฉลี่ยสามสิบวันถึงหกสิบวันแถวๆบริเวณสามบาทหกสิบถึงสามบาทหกสิบสี่นะตรงนี้เนี่ยกลายเป็นต้านสำคัญนะสำหรับตัว BIS นะครับต้องผ่านให้ได้นะฮะถ้าผ่านได้เนี่ยจะค่อนข้างแรงเลยนะครับจะเป็นลักษณะของการฟื้นตัวกลับขึ้นไปค่อนข้างแรงนะครับก็น่าจะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวต้านค่าเฉลี่ยสองร้อยวันแบบ อี เอ็ม เอ นะฮะถัดไปเนี่ยก็จะมองสักบริเวณสามบาทแปดสิบถึงสามบาทเก้าสิบนะอยู่ในกรอบบริเวณตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นสามบาทหกสิบกว่าๆตรงนี้ต้านสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นก็ BIS ไม่ต้องรีบนะครับให้เขายืน sideway ออกข้างให้ได้ก่อนไม่หลุดทำ new low ค่อยเล่นนะครับ
ค่ะตัวที่สองค่ะ
อืมค่ะตัวที่สองค่ะยงค่ะ
ครับสำหรับหุ้นยงนะฮะตัวนี้คอนกรีตนะครับก็เข้าใจได้นะครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นวัสดุก่อสร้างเนี่ยก็เป๋กันหมดนะครับส่วนหนึ่งก็คือเงินงบประมาณภาครัฐอาจจะไม่ออกมาด้วยนะครับอาจจะออกมาล่าช้านะครับก็เลยทำให้หุ้นในกลุ่มวัสดุก่อสร้างเนี่ยค่อนข้างที่จะผลประกอบการดูไม่ค่อยสดใสกันนักนะครับอย่างตัวยงเองเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าแนวผลประกอบการของเขาที่ออกมาในไตรมาสที่สามเนี่ยมันลดลงถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะฮะลดลงเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับงบเก้าเดือนก็เหมือนกันนะกำไรเก้าเดือนเนี่ยลดลงเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือในเชิงของปัจจัยพื้นฐานของเขาเนี่ยผลประกอบการของเขาอ่อนแอลงนะครับเอ่อมาดูในเชิงของกราฟเข้ามาประกอบบ้างนะครับในเชิงของกราฟเนี่ยจะเห็นว่าอ่อนแอตามตามผลประกอบการเลยในช่วงปีที่ผ่านมานะครับก็คือถูกเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันกดอยู่นะกดอยู่นะครับตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นไปตามข่าวที่ลงในหนังสือพิมพ์ทันหุ้นนะครับก็คือน่าจะได้ออเดอร์เข้ามานะครับในช่วงของไตรมาสที่สี่ตรงนั้นเนี่ยอาจจะคาดหวังในในเรื่องของการเกิด
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
technical rebound ได้บ้างถ้าเกิดว่าเป็นออเดอร์จริงแล้วก็ผลประกอบการโชว์ให้เห็นจริงๆในไตรมาสที่สี่นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพอพ้นน้ำท่วมเสร็จปุ๊บเนี่ย
อืม
demand คอนกรีตนะฮะผมก็เชื่อว่าน่าจะเริ่มขยับขึ้นมาบ้างนะครับแล้วก็ในเรื่องของเงินงบประมาณภาครัฐเนี่ยยังไงปีหน้าเนี่ยต้องเร่งอัดฉีดนะครับจะอัดฉีดในรูปแบบไหนก็ตามนะซึ่งตอนนี้เนี่ยเท่าที่เราเห็นข่าวจะเป็นการอัดฉีดในเรื่องของการแจกเงินซะมากกว่านะครับแต่ว่า
อืม
สุดทางแล้วจริงๆเนี่ยยังไงก็ต้องอัดฉีดในเรื่องของการใช้พวกเงินงบประมาณต่างๆที่สร้างสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าสำหรับตัวยงนะฮะสำหรับตัวยงเนี่ยแม้ว่าภาพระยะกลางระยะยาวของเขาเนี่ยเป็นขาลงนะฮะจะเห็นว่ากลุ่มเส้นค่าเฉลี่ยเป็นขาลงนะฮะแต่ว่ายังพอลุ้นนะครับถ้าเกิดว่าเขาไม่ทำนิวโลนะพอแถวๆเนี้ยบาทยี่สิบเนี่ยนะฮะต่ำสุดคือขออย่าหลุดหนึ่งหนึ่งแปดแล้วกันนะครับถ้าไม่หลุดหนึ่งหนึ่งแปดเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะที่เริ่มสร้างฐานได้แล้วก็ย้อนมาดู เอ็ม เอ ซี ดี นะฮะจะเห็นว่า เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยหยุดลงแล้วนะหยุดลงแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเขาเริ่มช้อนตัวขึ้นไปได้เนี่ยน่าจะมีโอกาสในเรื่องของการฟื้นตัวนะครับโดยนะฮะแนวรับนะครับอย่างที่บอกแถวๆบริเวณหนึ่งสอง หนึ่งสองศูนย์แล้วกันนะฮะหนึ่งสองหนึ่งนะฮะแล้วก็ในส่วนของจุด stop loss คือหนึ่งหนึ่งแปดในส่วนของแนวต้านเนี่ยแนวต้านที่สำคัญเนี่ยนะย้อนมาเขา back line นะฮะย้อนไปสามวันจากจุด low รอบล่าสุดนะฮะจะเห็นว่าอยู่ตรงนี้นะครับหนึ่งสามศูนย์แล้วบังเอิญนะฮะบังเอิญอีกแล้วนะครับเป็นจุดกึ่งกลาง Bollinger Band อยู่ที่หนึ่งสามหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งสามศูนย์ หนึ่งสามหนึ่งอันนี้ต้านสำคัญถ้าเขากดหยุดทำ new low ได้แถวๆหนึ่งสองศูนย์บวกลบนะฮะแล้วค่อยๆฟื้นขึ้นไปยืนเหนือหนึ่งสามศูนย์ หนึ่งสามหนึ่งได้เนี่ยจะเป็นการกลับขึ้นไปเล่น band บนนะครับก็จะมีแนวต้านอยู่แถวๆบริเวณ หนึ่งจุดสี่ บวกลบนะครับอันนี้ก็สำหรับการเล่นเก็งกำไรนะสำหรับตัวยงนะฮะพื้นฐานอาจจะไม่ได้
อืม ค่ะ
support เหมือนตัว BIS เมื่อสักครู่นะครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะต่อไปค่ะ UKEM ค่ะ
ครับสำหรับตัว UKEM นะฮะตัวนี้ไม่ได้ตามพื้นฐานเขาสักระยะใหญ่ๆแล้วนะครับแต่ว่าถ้าดูจากในเรื่องของงบเนี่ยจะเห็นว่าออกมาเนี่ยไตรมาสที่สามขาดทุนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้ที่กราฟเขาเป็นขาลงเนี่ยมันก็สอดคล้องกันอยู่ละนะครับ
ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือถูกเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันกดมาตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ายังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงในเชิงพื้นฐานอะไรเนี่ยเขาก็จะยังเป็นลักษณะการ sideway down นะครับอาจจะมีการเกิด technical rebound ระหว่างทางนะเหมือนกับช่วงที่ผ่านมาทุกครั้งนะฮะพอลงมาลึกๆเนี่ยมันก็จะมีการเกิด technical rebound ดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่พ้นสองร้อยวันนะครับอันนี้เป็น pattern เก่าๆของเขานะครับเดี๋ยวก็ต้องดูพื้นฐานเขาว่าไปได้แค่ไหนนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเขาอยู่ในโหมดของการเกิด technical rebound เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมานะอันนี้ในเชิงเทคนิคนะครับจุดแรกที่อยากให้ดูเนี่ยนะฮะเขา back line นะฮะย้อนไปสามวันจากจุด low นะฮะ จุดนี้เนี่ยนะครับ ศูนย์จุดหกแปด จุดหกแปด เนี่ยวันนี้ถ้ายืนเหนือจุดหกแปด ได้เนี่ย ตามทฤษฎีจะเป็น step ที่หนึ่งในการเข้าซื้อนะครับไม้ที่หนึ่งนะฮะไม้ที่สองนะฮะคือจุดกึ่งกลาง Bollinger Band ตรง ศูนย์จุดเจ็ด นะเจ็ดสิบ ตังค์นะเพราะฉะนั้นวันนี้ยืนเหนือหกแปดตังค์ได้เป็นไม้ที่หนึ่งนะครับสำหรับการเล่นเอา rebound นะฮะไม้ที่สองคือเจ็ดสิบตังค์นะฮะผ่านไม้ที่สองได้เข้าต่อนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการทยอยเข้าช้อนซื้อนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย เอ็ม เอ ซี ดี เริ่มที่จะตัดขึ้น อาร์ เอส ไอ เริ่มตัดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอจุดหกแปดและจุดเจ็ดศูนย์นะครับผ่านได้ follow buy นะฮะเป้าหมายนะฮะเป้าหมายนะครับขึ้นไปเล่น band บนนะ band บนก่อนที่เขาจะลงเนี่ยจุดแรกเลยเนี่ยอยู่ตรงเจ็ดสิบหกตังค์นะฮะแล้วก็เส้นสองร้อยวันอีกแล้วนะครับแถวๆบริเวณเจ็ดสิบเก้าถึงแปดสิบตังค์นะฮะอันนี้ก็เป็นกลยุทธ์สำหรับตัว UKEM นะครับแต่ว่าถ้าวันนี้เนี่ยแท่งเขียวที่เห็นเนี่ยเขาวกกลับมาต่ำกว่าหกสิบแปด
ค่ะ
ตังค์เนี่ยไอ้ความพยายามที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะต้องลงไปสะสมพลังกันใหม่นะครับอันนั้นก็ stop loss ก่อนนะครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะเป็น เอส วี อาร์ ค่ะ
ครับสำหรับตัว เอส วี อาร์ นะฮะตัวนี้อสังหานะครับอสังหาตัวไซส์ไม่ได้ใหญ่มากเนี่ยในช่วงนี้ถ้าดูในเชิงของพื้นฐานเนี่ยผมอยากให้ รอไปก่อนดีกว่านะครับถ้าดูในเชิงพื้นฐานนะเพราะตอนนี้เนี่ยการฟื้นตัวของภาคอสังหาเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะไปฟื้นสำหรับตัวใหญ่ๆที่เรียกว่าลูกค้ามีกำลังซื้อก่อนนะครับสำหรับตัวไซส์กลางไซส์เล็กที่ลูกค้าอาจจะกำลังซื้อไม่ได้แบบมากนักเนี่ยนะฮะหรือเป็นไซส์กลางไซส์เล็กเนี่ยอาจจะอยู่นอกโฟกัสของนักลงทุนแล้วกันนะใช้คำว่าอยู่นอกโฟกัสของนักลงทุนนะครับก็ต้องรอให้ภาคอสังหาปีหน้ามันฟื้นให้เต็มตัวก่อนนะครับสำหรับอสังหาไซส์กลางไซส์เล็กเนี่ยถึงจะเริ่มขยับตัวได้นะครับซึ่งปีหน้าลุ้นนะฮะถ้าดูจากข้อมูลตอนนี้เนี่ยนักวิเคราะห์กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ของเราเนี่ยนะจากทาง
ค่ะ
เค จี ไอ เนี่ยประเมินว่าปีหน้าเนี่ยน่าจะเริ่มเห็นการ ความเข้มงวดของการปล่อยสินเชื่อแบงก์เนี่ยลดลง เนี่ยลดลงแล้วนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยเขาทยอยเข้มงวดมาประมาณ
อืม
สองถึงสาม ปีแล้วเพราะฉะนั้นปีหน้าจะเริ่มทยอยความเข้มงวดลงนะครับเพื่อไปรักษา
ค่ะ
growth ละสำหรับธนาคารพาณิชย์นะแล้วก็ถ้าลดดอกเบี้ยได้ตามเป้าหมายที่วางเงินไว้เนี่ยนะครับว่าปีนี้ลดไปแล้วธันวาปีนี้อาจจะลุ้นๆนะอาจจะไม่ได้ลดนะครับถ้าดูจากข้อมูลล่าสุดนะครับแต่ปีหน้าเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสลดดอกเบี้ยต่ออีกอย่างนี้เนี่ยกลุ่มอสังหาน่าจะเริ่มฟื้นแต่สำหรับตัว เอส วี อาร์ ที่เป็นอสังหาไซส์เล็กสักนิดนึงนะฮะผมมองว่าเขาอาจจะไปฟื้นที่หลังแล้วกันนะเพราะฉะนั้นกลยุทธ์สำหรับการเล่นเก็งกำไรตัว เอส วี อาร์ ตอนนี้เนี่ยคงจะ trading สั้นๆก่อนนะครับถ้าดูจากพื้นฐานนะครับแล้วก็ในเชิงของกลยุทธ์แต่ว่าถ้าดูจากกราฟ จากกราฟอย่างเดียวนะฮะย้ำว่าจากกราฟอย่างเดียวนะฮะจะเห็นว่านะฮะตอนนี้เนี่ยเขาเนี่ยเป็นแนวโน้มขาลงนะครับเหมือนกับหลายๆตัวใน mai นะครับเหมือนหลายๆตัวใน mai นะครับเพียงแต่ว่าจะเห็นว่าเริ่มมีเป็นลักษณะของแท่งเทียน doji เยอะมากนะครับเยอะมากนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นในเรื่องของ volume การซื้อขายที่ไม่ได้ liquid มากนักหรือเปล่าถึงเกิดแท่งเทียน doji ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ลักษณะนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นลักษณะที่ว่ามีแรงซื้อกลับเมื่อมีคนขายนะเมื่อมีคนขายมีแรงซื้อกลับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะนะครับเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ถ้าลงมาลึกๆเนี่ยน่ามองในเรื่องของการเล่นเก็งกำไรเอา technical rebound ได้นะครับแนวรับนะครับแนวรับวันนี้เนี่ยขอหนึ่งหนึ่งห้าก่อนนะหนึ่งหนึ่งห้านะครับแล้วก็จุด
ค่ะ
low ของวันของเมื่อวานแล้วกันของ สองสาม วันก่อนนะฮะตรงหนึ่งหนึ่งศูนย์ตรงนี้ให้เป็น stop loss นะฮะถ้าหลุดหนึ่งหนึ่งศูนย์คือ stop loss นะครับถ้าไม่หลุดเนี่ยแล้วเกิด technical rebound ได้จริงนะฮะเกิด technical rebound ได้จริงสำหรับรอบสั้นๆนะฮะย้ำนะฮะรอบสั้นๆก็พอนะครับไม่ต้องมองไกลนะฮะขีดเส้นลงมาเนี่ยจะเห็นตรงนี้นะครับ สักครู่นะฮะอันนี้เส้นผิดนิดนึงนะฮะขีดเส้นลงมานะฮะจะเห็นเนี่ยตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเขาพ้นแถวๆบริเวณสักหนึ่งหนึ่งแปดขออีกนิดนึงเองนะครับ หนึ่งถึงสอง ช่อง นะครับแล้วก็จุดที่เขา sideway ก่อนจะพักเมื่อวานเนี่ยก็คือหนึ่ง หนึ่งสองศูนย์และหนึ่งหนึ่งแปดและหนึ่งสองศูนย์เนี่ยผ่านได้นะครับน่าจะกลับขึ้นไปเล่นข้างบนได้นะครับก็อาจจะยังมองไม่ไกลนะฮะจุดที่เขา sideway ก่อนลงรอบล่าสุดเนี่ยก็จะอยู่แถวๆบริเวณสักหนึ่งสองห้า หนึ่งสองหกนะฮะก็คงจะอยู่ในกรอบบริเวณนี้เล่นเอาเก็งกำไรสั้นๆก็พอนะครับอย่างที่บอกคือตัวนี้ผมยังไม่สามารถมองไกลแล้วกันนะสำหรับอสังหาตัวไซส์เล็กๆนะฮะ
ค่ะ อันนี้ดูกราฟพูดในส่วนของข่าว
ค่ะ
mai ที่มีเข้ามาแล้ว ขอย้อนไปที่คำถามผู้ชมสักหนึ่งตัวนะคะ คุณมิ้งถามตัว บีอีเอ็ม
ครับ
ค่ะ
ตัวไหนนะครับ
บี อี เอ็ม
ครับตัวรถไฟฟ้าใต้ดิน บี อี เอ็ม นะฮะตัวนี้เนี่ยนะฮะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเป็นที่น่าแปลกใจเหมือนกันนะฮะคือกำไรเนี่ยทำ new high นะแล้วก็น่าจะ new high ต่ออีกนะครับในไตรมาสที่สี่ไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยลุ้นๆนะแต่ว่าราคาหุ้นไม่ตอบสนองเลยนะจะเห็นว่าตั้งแต่ที่มีการ preview งบกันเนี่ยว่าไตรมาสที่สามจะกำไรดีเนี่ยหุ้นเนี่ยไหลมาตลอดนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมประเมินว่านะครับก็อาจจะมีปัจจัยหนึ่งที่อาจจะกวนใจนักลงทุนนิดนึงก็คือในช่วงต้นของการลงทุนรถไฟฟ้าสายสีส้มเนี่ยอาจจะเป็นช่วงของการลงทุนนะครับแล้วก็อาจจะมีในส่วนของตัวต้นทุนต่างๆที่เกิดขึ้นนะฮะกว่าจะได้กำไรกว่าจะเริ่มเดินรถจริงๆเนี่ยอาจจะใช้เวลาสักปีสองปีขึ้นไปนะฮะเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นช่วงเฟสหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยมองว่าไปหาตัวอื่นที่เขาเก็บเกี่ยวรายได้แล้วก่อนดีกว่านะฮะอาจจะเป็นมุมนั้นนะฮะสำหรับตัว บีเอ็ม
อืม
ก็เลยเห็นอย่างหนึ่งก็คือมีแรงขายลงมาในช่วงที่ผ่านมานะครับแม้ว่ากำไรจะดีนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าอาจจะสั้นๆนะช่วงของปลายปลายปีนี้จนถึงต้นปีหน้าอาจจะมีการ rebound ขึ้นมาได้นะครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ผู้บริหารไกด์ใน Analyst Meeting เนี่ยก็คือไตรมาสที่หนึ่งลุ้นนะฮะจะมีความคืบหน้าในเรื่องของสัญญาสัมปทานต่างๆที่เคยเป็นข่าวกันมาก่อนหน้านี้นะครับว่าทางภาครัฐเนี่ยอยากจะขอเจรจาในเรื่องของสัมปทานต่างๆกับทาง
อืม
บี อี เอ็ม รวมถึงนะฮะโครงการทางด่วนขั้นที่สองหรือ Double Deck นะฮะอันนั้นเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นในไตรมาสที่หนึ่งน่าจะมีความคืบหน้านะเพราะฉะนั้นเนี่ยโหมดตอนนี้ของตัว บี อี เอ็ม นะครับจะเห็นว่าเขาไม่พ้นสองร้อยวันนะครับอันนี้เล่นเหมือนหุ้นตัวเล็กเลยนะฮะก็ตรงนี้เนี่ยไม่พ้นสองร้อยวันแต่ข้อดีอย่างหนึ่งคือจะเห็นว่าเขาเนี่ย sideway ลงมาแถวๆนี้ถ้าไม่เกิด panic อะไรนะฮะแถวๆบริเวณสัก เจ็ดจุดห้า เนี่ยฟื้นตัวกลับทุกครั้งนะ เจ็ดจุดห้า จะเห็นว่าฟื้นตัวกลับทุกครั้งนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้น่าจะอยู่ในโหมดของการฟื้นตัวกลับนะครับก็เล่นเก็งกำไรสั้นๆนะฮะสำหรับตัว บี อี เอ็ม นะครับแล้วก็ไปลุ้นที่ไตรมาสที่หนึ่งแล้วกันอย่างที่บอกนะครับ
ค่ะทิ้งท้ายอีกตัวหนึ่ง
ตอนนี้นะฮะ จุดสำคัญนะฮะแนวรับผมขอตรงนี้ก่อนสักบริเวณ
ค่ะ
เจ็ดห้าห้า stop loss คือ เจ็ดจุดห้า นะครับแล้วก็ในส่วนของแนวต้านสำคัญว่าจะเปลี่ยนรูปแบบการเล่นข้างล่างไปเล่นข้างบนไหมเนี่ยขอตรง
ค่ะ
เจ็ดเจ็ดห้า นะ เจ็ดเจ็ดห้า นะผ่านได้ขึ้นไปเล่นข้างบนนะครับก็มองเป้าหมายแถวๆแปดบาทก็คือค่าเฉลี่ยสองร้อยวันได้นะครับ
ค่ะ อืมจริงๆแถวแปดบาทสามสิบแปดบาทสี่สิบผ่านยากยากนะคะสำหรับตัวของ บีเอ็ม
ครับ
มาอีกตัวหนึ่งมาลีค่ะ
อย่างที่บอก ครับ
มาลี
มาลีนะครับน้ำผลไม้มาลีนะฮะ โอ้สำหรับตัวนี้นี่ pattern กราฟนี่ดูแล้วสุ่มเสี่ยงนิดนึงนะฮะใครใจไม่กล้านี่รอนิดนึงดีกว่านะฮะจะเห็นว่าเป็นขาลงแบบค่อนข้างลึกชันนะถ้าเปรียบเทียบเป็นขาขึ้นคือขึ้นแบบชันนะฮะอันนี้ขาลงเป็นชันเหมือนกันนะครับลักษณะนี้พอหลุดสองร้อยวันเนี่ยแล้วมีแรงขายลงมาเรื่อยๆอันนี้เป็นลักษณะการโปรยขายนะฮะไม่ได้ขายแบบ panic sell นะฮะเป็นการโปรยมาเรื่อยๆนะครับโปรยมาเรื่อยๆนะฮะเอ่อซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าใครใจไม่กล้าก็อย่าพึ่งนะครับแต่ถ้าใครที่รับความเสี่ยงได้สูงนะฮะจะเห็นอย่างหนึ่งนะครับผมขีดเส้นลงมาเนี่ยเมื่อกี้เปลยตาไปเห็นเนี่ยนะฮะก็เห็นว่ามันน่าจะมี downside ค่อนข้างน้อยแล้วนะ downside ค่อนข้างน้อยแล้วนะฮะอันนี้อยู่ในกรอบเลยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยย้อนมาดูนะฮะ อาร์ เอส ไอ เนี่ยลงไปถึง สิบเจ็ด สิบแปดนะฮะต่ำยี่สิบแล้วฮะ อาร์ เอส ไอ ถือว่าอยู่ในโซนที่ oversold นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี นะฮะ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับถือว่ายังเป็นขาลงอยู่นะครับที่เขายังไม่ตัดขึ้นแต่ว่าลุ้นๆอย่างหนึ่งก็คือเขาเริ่มที่จะเข้าสู่ภาวะ oversold และใกล้ที่จะเข้าสู่แนวรับที่เป็นแนวแนวรับที่เป็น channel line ละนะครับแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งคือเขาหยุดทำ new low มา สองสาม วันละ ตลาดผันผวนแค่ไหนเนี่ย สองสาม วันที่ผ่านมาตลาดผันผวนหนักนะครับแต่มาลีเนี่ยเริ่มหยุดแรงขายบ้างนะครับเพราะฉะนั้นขอเวลาสัก สามถึงห้า วันนะฮะให้เขาหยุดแรงขายตรงนี้สักนิดนึงเนี่ยคนที่รับความเสี่ยงได้อาจจะเริ่มมองในเรื่องของการทยอยเข้าสะสมแถวๆบริเวณสัก แปดจุดห้า เพราะผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเขาหยุดทำ new low ได้ สามถึงห้า วันเนี่ย เอ็ม เอ ซี ดี จะเริ่มที่จะยืนแล้วมีลุ้นในเรื่องของการฟื้นก่อนราคาหุ้นนะเพราะฉะนั้น แปดจุดห้า ขอ สามถึงห้า วันนะครับถ้าไม่หลุดทยอยซื้อได้ถ้าหลุด แปดจุดห้า นะฮะตรงนี้เนี่ย แปดจุดสาม กว่าๆเนี่ย stop loss เลยนะครับ แปดสามห้า เขาจะเป็นลักษณะการย้ำลงต่อนะย้ำลงต่อนะครับโดยนะฮะถ้ายืนได้ แปดจุดห้า นะฮะจุดสำคัญที่อยากให้ดูตรงนี้นะครับย้อนไป สาม วันตรงจุดโลนะฮะคือ เก้าจุดห้า นะ เก้าจุดห้า นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดตัดสินใจสำคัญว่าไอ้ที่ลงมาแรงๆเนี่ยหยุดแล้วนะครับหยุดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนั้นเนี่ยเป็น step ที่หนึ่งแล้วบังเอิญอีกแล้วนะครับขีดเส้นลงมาเนี่ยบังเอิญอีกแล้วนะครับใกล้เคียงกันเลยนะครับแถวๆบริเวณ เก้าจุดห้า บวกลบนะฮะเก้าจุดห้า
ค่ะ
เก้าจุดสี่ห้า เนี่ยเป็นแนวโน้มเส้น trend line ขาลงพอดีสำหรับรอบนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นต้านสำคัญผ่านได้ถึงจะสบายใจนะถ้าผ่านไม่ได้เนี่ยยังเรียกว่าขึ้นมาชนแล้วก็กดลงเหมือนกับแท่งแดงที่เกิดขึ้นอันนี้นะครับคือพยายามฟื้นขึ้นมาแล้วก็ถูกกดลงอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็ดูตามแนวรับแนวต้านที่ให้ไว้นะครับสำหรับตัวมาลี
ค่ะ
อืมค่ะ
ครบถ้วนนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ